สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thanaporn jaiya ค่ะ รหัสนิสิต 63200281 หมู่เรียนที่ 2 ค่ะ วันนี้จะมาให้เกียรติความรู้เรื่องวิธีการเลี้ยงดูสุนัขพันธุ์ golden retriever นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้นิสัยของสุนัขพันธุ์นี้กันก่อนค่ะสำหรับคนที่คิดจะเลี้ยง golden retriever นะคะ เป็นสุนัขที่น่ารักและน่าเลี้ยงมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสุนัขที่เชื่อฟังเจ้าของ สามารถเป็นมิตรกับมนุษย์และสัตว์อื่นๆค่ะ จะเป็นที่รักสำหรับเด็กเล็กๆ แล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการเลี้ยงดูสุนัขพันธุ์นี้กันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้กันเลยนะคะ คือควบคุมไม่ให้อ้วนนะคะ สุนัขพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่อ้วนง่ายมาก เราจึงต้องควบคุมปริมาณอาหารของเขานะคะ เลือกอาหารที่มีประโยชน์ และให้เขาอย่างเพียงพอค่ะ 2 นะคะ รู้ทันโรคประจำพันธุ์ golden retriever นะคะ สุนัขพันธุ์นี้นะคะ ส่วนมากที่จะเจอเลยนะคะ คือโรคข้อสะโพกเสื่อมค่ะ 3 นะคะ แปรงขนเป็นประจำค่ะ สุนัขพันธุ์นี้จะผลัดขนตลอดปีนะคะ อย่างน้อยปีละ 1-2 ครั้ง เราจึงต้องแปรงขนให้เขาอาทิตย์ละ 1 ครั้งนะคะ เพื่อเป็นการลดปัญหาของการหลุดร่วงของขนค่ะ 4 นะคะ อาบน้ำตามสมควรค่ะ สุนัขพันธุ์นี้ไม่จำเป็นต้องอาบน้ำบ่อยๆเหมือนพันธุ์อื่นนะคะ แต่ถ้าอาบน้ำเราต้องใส่ใจเขาให้มากค่ะ เพราะว่าเป็นสุนัขพันธุ์ที่ขนยาวและก็หนา เราต้องใส่ใจเขามากพิเศษค่ะ 5 ตัดเล็บเดือนละหน เราจะตัดเล็บของเขานะคะ แค่เดือนละ 1 ครั้งเท่านั้นค่ะ 6 รักจริงต้องฝึกนะคะ เราต้องฝึกเขาให้มีนิสัยที่ดีค่ะ ฝึกเพื่อให้เขามีระเบียบแล้วก็เชื่อฟังเจ้าของค่ะ 7 นะคะ พาไปวิ่งทุกวัน สุนัขพันธุ์นี้จะชอบวิ่งมากเลยค่ะ ส่วนมากนะคะ เจ้าของจะชอบพาไปวิ่งค่ะ แล้วก็สุนัขพันธุ์นี้จะชอบเล่นลูกบอลมากเป็นพิเศษค่ะ 8 นะคะ ควรเลี้ยงไว้ในบ้านค่ะ 9 นะคะ ระวังต่อมก้นอักเสบค่ะ สุนัขพันธุ์นี้นะคะ จะมีอาการต่อมก้นอักเสบ โดยจะแสดงอาการถ่ายก้นค่ะ ดังนั้นเราจึงต้องบีบต่อมก้นให้เขาอาทิตย์ละ 1 ครั้งค่ะ 10 นะคะ สุนัขพันธุ์ Golden Retriever นะคะ อยู่กับเราอย่างน้อย 10 ปีค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการเลี้ยงดูสุนัขพันธุ์ Golden Retriever นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ